นายจ้างเกาหลีหลายคนมักแรงงานไทย
บ่ขอเล่าอื่นไกล ฤาษีตาไฟข่อยนี่ล่ะ
อันยอง นิ่ม ลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง
เร่เข้ามา เร่เข้ามา แลกกะแลก ขายกะขาย ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ยกมือโบก กวักมือเรียก กิโลละ 19,000 วอน ค่าส่ง 5,000 วอน ส่งถึงหน้าบ้าน
โอ้ย คือสิเว้าดีๆ นำเพิ่นบ่เป็นดอกซาดนี่
เอื้อยๆ รีวิวฤาษีตาไฟให้เบิ่งแหน่
สูงขาวใหญ่ยาว ดีกรีปริญญานอกสองใบ ยังบ่รวมปริญญาในกรมประมง หน้าตาผ่าน การศึกษาผ่าน อุปนิสัยใจดี ขี้เล่น
อายุบ่น้อยบ่หลาย พอซอยมันๆ
รถดีๆ สี่ห่วงห้าห่วงลาวก็มีขับ แต่ส่วนหลายข้อยก็เห็นลาวขับแต่กระบะฮ้างๆ คนเกาหลีส่วนใหญ่บ่เคยเอิ้นผู้ใดกินข้าว ฤาษีตาไฟข้อยนี่ล่ะแปลกกว่าบ้านกว่าเมือง ไผผ่านไปผ่านมาเอิ้นกินข้าวเบิดซุคน
พวกหนูมดแมลงสาบอย่าสิได้ย่างผ่าน ยายป้าอาจุงมาข้างบ้านย่างมาด่า ว่าหมามึงไปขี้ใส่บ้านกู เขาด่าลาวจบ ลาวก็เอิ้นเขากินข้าว <laughs>
ลูกน้องเมาเหล้าไล่ให้ไปนอน ตื่นเช้ามามึงก็มาถอนแล้วค่อยเฮ็ดงานพะนะ
เห็นใจดีจังซี่ ยามเฮ็ดงานก็โสล้มโสตาย ยามเมื่อยก็เมื่อยนำกัน ยามพักก็พักนำกัน มีหยังกินนำกัน ขาดเหลือหยังให้บอก ฤาษีตาไฟฮักคนไทยเมืองไทย คนไทยสะอาดเรียบร้อย ทำงานดี ที่สำคัญลาวบอกว่ากลิ่นโตจุกกะแลบ่ค่อยมี บ่คือประเทศเนปง อินดง ศรีลังกง สามประเทศนี้แปลว่าหยังไผฮู้ คอมเมนต์ให้หมู่เพิ่นแหน่เด้อ